สวัสดีครับผม สวัสดีครับกับตอนเย็นๆ นะครับผม วันนี้วันที่ 8 มีนา 2565 นะครับ พามาดูวัวท้องแก่นะครับ ท้องแก่ใกล้คลอดนะครับ ตอนนี้เลยมาแล้ว 2 วัน นี่ครับ ดูนะครับ ดูนมนะครับเนาะ นมคั้นตึง หลังหย่อนนะครับ ท้องหย่อน นมตึงมากนะครับ ก็ยังกินได้นะครับผม กินได้มากนะครับ สุดยอดนะครับ เจ้าตัวนี้นะครับ ดูนมนะครับ ตัวใหญ่นะครับ นี่ครับ นมคั้น คั้นมากครับ นมหลังตึงมาก คาดว่าประมาณ ดูหลังครับ เนินกลางหลั่น หลั่น สุดยอดนะครับผม ตอนนี้เลยมา 2 วันแล้วนะครับ รอ ผ่อว่าจะคลอดเมื่อใด น่าจะบ่เกิน 2 ถึง 3 วันนะครับ ถ้านมเต่งขนาดนี้นะครับ นมตึงมาก ตอนนี้ก็รอกินอาหารนะครับ นี่ครับ เตรียมอาหาร เดี๋ยวเอาอาหารให้ ช่วงนี้จะงดอาหารหน่อยนะครับ ครับ ดูท้องนะครับ ท้องใหญ่มากนะครับ นมก็ใหญ่ครับ สุดยอดนะครับ ครับ ท้องครับ ลูกดิ้นครับ ลูกดิ้นนะครับ น่าจะวันสองวันเนี่ยนะครับ เกิดนะ เนาะ ต้องลงแล้วครับ ตอนนี้ก็ประมาณ 6 โมงนะครับ พระอาทิตย์เริ่มตกดินแล้ว เมื่อวานฝนก็ตกนะครับ ฝนตกหนักเลย ฝนตกดี หญ้าเขียวนะครับผม ครับ แม่วัวนะครับ ท้อง 9 เดือนกว่านะครับ ดูนมครับ ดูนมครับ ดูอาการครับ ดู หิวนะครับ หิวมาก นมคั้นมาก นมนะครับเนาะ นมมีติ่งนะครับ ตึงมากครับ นมตึงมากครับ สุดยอดนะครับ เตรียมรอกินน้องได้เลยนะครับผม 2-3 วันนี้นะครับ เดี๋ยวมาอัปเดตให้ดูก่อนคลอดอีกทีนึงนะครับ โอเคนะครับ คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับผม บรรยากาศยามเย็นนะครับ ขอบคุณที่มาเข้ามารับชมนะครับผม